สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้นะ ครูจะมาแนะนำเกี่ยวกับสิ่งที่นักเรียน ควรที่จะเรียนรู้ในชีวิตประจำวัน มันเป็นเรื่องของ การที่นักเรียนต้องทำความสะอาดบ้าน ซึ่งเราทำกันมาแล้ว ภายในบ้าน 3-4 สัปดาห์แล้ว คราวนี้เราจะมาทำ นอกบ้านดูบ้างก็คือรอบๆบริเวณบ้านมันเป็นยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นใบงานนี้มันจะเกี่ยวการทำความสะอาดรอบบริเวณบ้านนักเรียนเอง ซึ่ง สิ่งที่นักเรียนต้องทำเขากำหนดให้คือการวาดภาพ การทำความสะอาดรอบบริเวณบ้าน พอนักเรียนทำปุ๊บนักเรียนก็มาวาดภาพนะลงในใบงานของนักเรียน พร้อมทั้งเขียนหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาที่เกี่ยวข้องกับการทำความสะอาดรอบบริเวณบ้านลงในชิ้นงาน โดยครูจะมีตัวอย่างชิ้นงานให้นะครับ ก็คือใบงานนั่นเอง อันนี้เป็นใบงานของ การวาดภาพ แล้วก็รวมไปถึงด้านล่างของภาพก็จะเป็นเรื่องของหลักธรรมทางพุทธศาสนา นะครับ